เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งในคลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงอาชีพ begetter นะครับ หรือว่า Genetic นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟจีนนะครับเขาได้มีการปรับเปลี่ยนสกิล ปรับสมดุลสกิลกันหลายอาชีพอยู่ แต่วันนี้เราจะมาเน้นไปที่อาชีพนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเซิร์ฟ ซี ก็คงปรับตามๆกันไปนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับคือสกิล Crazy Throw นะครับสกิลนี้เนี่ยคือปกติก็จะเป็นการ channeling นะฮะแล้วก็ยืนปาในจุดเดิมซ้ำๆนะฮะหรือ Mix Potion Throw ก็เหมือนกันตัวนี้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบของการปาอยู่ที่เดิม และตัวเราก็อยู่ที่เดิมนะครับแต่ปัจจุบันนะครับเขาปรับแล้วนะฮะให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนพื้นที่ที่เราจะปาได้ สมมุติว่าเราปาไปตรงเนี้ยแล้วเราแล้วศัตรูวิ่งหนีไปตรงนี้อะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะไล่ปาตามไปได้ครับโดยการจิ้มที่พื้นครับแบบนี้เลยนะนี่มันก็จะเปลี่ยนจุดที่เราปาให้นั่นเองนะนี่ปาแบบวนๆรอบๆตัวเลยก็ได้นะฮะอ่าก็ถือว่ามีลูกเล่นที่มากขึ้นนะถึง damage จะไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ว่าเออถ้าเราปาพลาดไปเนี่ยเราก็ยังเปลี่ยนทิศทางในการเล่นอะไรแบบนี้ได้นั่นเองนะครับอันนี้คืออย่างแรกนะฮะที่ปรับมานะอย่างที่สองคือสกิลนี้เนี่ยพอมันปรับมาเป็นแบบนี้เนี่ยเหมือนว่ามันจะไม่ติด land ด้วยนะครับพวกสกิล land หรือว่าของอ่า Sage หรือว่าของ Soul Linker อะไรแบบนี้นะครับเหมือนมันจะไม่ติดตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ test ให้ดูขออภัยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆลองไป test กันได้นะครับหลังจากที่มันปรับ patch แล้วนั่นเองนะฮะต่อมาเลยนะครับคือปรับสกิลของน้องลีฟนะครับอ่าการรวมร่างกับน้องลีฟนะฮะตรงนี้เลยนะฮะอาจจะอ่านไม่ออกกันนะครับแต่ว่าปกติเดิมแล้วเนี่ยมันจะเป็นการได้รับ Healing Receive นะครับก็คือเราจะได้รับ heal แรงขึ้นนะครับแต่ตอนนี้การรวมร่างกับน้องลีฟนะครับมันจะเป็นการเพิ่ม Max เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพเลเวลสกิลเต็มนะครับอ่ะตัวอย่างเช่นตอนนี้ผมเลือดประมาณ สี่แสนสามพัน นะครับอ่ะเราลองรวมร่างฟึบโอเคฮะรวมเสร็จแล้วครับกลายเป็นนี่ฮะ สี่แสนห้าหมื่น นะครับนี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับจากตอนแรกเนี่ยคือรวมแล้วไม่ได้ได้เลือดเพิ่มแต่ได้รับฮิวแรงตอนนี้รวมแล้วเนี่ยได้เลือดเพิ่มแทนนะครับก็คือ max เลือดจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับหนึ่งสกิลที่ถูกปรับนะฮะก็คือสกิลการรวมร่างแบบรวมทุกตัวนะรวมร่างสุดยอดของ ตัว Begetter นั่นแหละครับนะ จากเดิมเนี่ยปกติรวมแล้วเนี่ยมันจะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้ Max เอช พี แล้วเพราะ Max เอช พี ไปอยู่กับน้อง Leaf แล้วนะ แต่ว่าจะได้เป็นพวก Damage Reduct แทนก็คือตัวเราเนี่ยก็จะโดนเบาลงนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะ นี่คือสิ่งที่ตัว Begetter ได้ปรับมานะครับ ไม่ได้ปรับเพิ่ม damage เนาะ แต่ว่าปรับเพิ่มความถึกต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับให้ตัว skill ปายาต่างๆเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการ buff ขึ้นมาแล้วกันนะสำหรับรอบนี้ของ Begetter เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอาชีพนี้อยู่แล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอาจจะเล่นอาชีพอื่นก็ได้นะครับ แล้วแบบสนใจอยู่ในอาชีพนี้นะครับ ก็สามารถลองมาคอมเมนต์กันดูได้นะครับ ว่าการปรับมาแบบเนี้ยมันดีขึ้นจริงไหม หรือว่ามันก็ยังไม่ได้ช่วยให้อาชีพนี้เกิดสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นประโยชน์นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ